สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อโรคระบบภายในผู้หญิงปวดมากระหว่างมีประจำเดือนต้องทำอย่างไรนะครับ ในสาวๆหรือคุณผู้หญิงของเรานะครับในเรื่องของการมีประจำเดือนในรอบเดือนนะครับ ก็เป็นปกตินะพอเราเริ่มเป็นสาวขึ้นมานะครับเราก็จะมีประจำเดือนเป็นปกตินะแต่ว่า ปัญหาหนึ่งนะครับที่หลายท่านอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ตามนะครับก็คือในเรื่องของการปวดประจำเดือนนั่นเองหลายท่านนะครับพอ มาพูดคุยกับผมนะครับก็พบว่าปวดมากเลยคุณหมอตอนมีประจำเดือนทานยาแก้ปวดอย่างแรงแล้วมันก็ไม่หายเสียการเสียงานไปสามวันสี่วันนะครับแล้วก็มันมีความกังวลต่อไปในอนาคตว่าเราจะมีโรคระบบภายในของผู้หญิงต่อไปไหมนะครับอย่างเช่นเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับถึงขั้นที่จะเป็นมะเร็งในอนาคตต่อไปไหมนะครับหลายท่านก็ไม่สบายใจนะแต่ว่าด้วยด้วยประสบการณ์ของผมนะครับที่ดูแล เรื่องระบบภายในของผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็น ระยะที่เลยไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น มดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่ซิสเต้านมนะทุกระบบเลย นะฮะพบว่านะครับการรักษาอาการที่มีปวดประจำเดือนตอนที่มีรอบเดือนมันไม่ยากเลยนะครับเพียงแต่เรารู้เราต้องรู้นะครับว่าสาเหตุหลักๆของการปวดประจำเดือนมาจากไหนนะครับแล้วเราก็แก้ต้นเหตุตรงนั้นเลยนะครับว่า โรคที่มันเกิดขึ้นอาการที่มันผิดปกติในร่างกายของเราถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุเราไม่รู้สาเหตุที่ไปที่มาของโรคนะครับเราจะรักษาปลายเหตุนะครับยาของคุณหมอ แก้ปวดประจำเดือนดีไหมดีนะครับดีนะครับแต่ว่าดีไหมนะครับว่าถ้าเรารู้ต้นเหตุของมันแก้ที่ต้นเหตุจะดีกว่านะครับ ในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะครับสิ่งที่มาควบคุมนะฮะในการ หลั่งประจำเดือนออกมาแต่ละรอบเดือนแต่ละรอบเดือนนะครับ ตัวการสำคัญก็คืออะไรบ้างครับก็คือตัวฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงของเรานั่นเองนะครับนะฮะฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็จะมีมาเรื่อยๆทำให้เราเป็นผู้หญิงนะครับอาการที่เรามีประจำเดือนนะครับก็อาจจะตั้งตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกไปจนถึงห้าสิบปีนะฮะหรือจนไปที่เราหมดประจำเดือนนะครับ ตัวการสำคัญนะครับก็คือเรื่องของฮอร์โมนในเพศผู้หญิงของเรานะครับ คนไหนที่มีอาการปวดประจำเดือนมากๆนะครับนะก็พบว่าฮอร์โมนของผู้หญิงของเรานั้นจะเริ่มแปรปรวนหรือมีปริมาณค่อนข้างจะต่ำลงนะครับ นะฮะสังเกตได้อย่างไรนะฮะนะครับตัวปริมาณฮอร์โมนตรงนี้นะครับนะฮะส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอเจอคนไข้ที่มีอาการปวดประจำเดือนส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะซีดแล้วก็ค่อนข้างจะเลือดจางนะซีดเลือดจางนะครับการที่เราซีดหรือเลือดจางตรงนี้นะครับมันมาจากมันจะทำให้ อ่าหรือว่าแปรผันตรงหรือนะครับทำให้ปริมาณปริมาณเพศของผู้หญิงของเราฮอร์โมนของผู้หญิงของเรานั้นลดต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะฮะนะครับปัญหาหลักๆก็คือมาจากการซีดหรือเลือดเราค่อนข้างจางนั่นเองนะครับในวัยรุ่นนะครับตัวเลือดจางนะอาจจะยังค่อนข้างจะค่อนข้าง ค่อนข้างเอาไปทางจางหรือค่อนข้างจางนะไม่ได้หมายความว่าคนที่ปวดประจำเดือนทุกท่านนะครับถ้าเราไปวัดค่าเลือดแล้วเลือดจะต้องจางหมดไม่ใช่นะฮะแต่ว่า เท่าที่ ผมเจอเจอในคนไข้ในคลินิกนะครับได้ก็ได้ซักประวัติอย่างละเอียดนะครับถ้าดูในค่าเลือดจริงๆก็พบว่าตัว ปริมาณความเข้มเลือดค่อนข้างออกไปทางจางนะครับการที่เรา มีเลือดค่อนข้างจางออกไปทางจางนะครับมันก็ทำให้ตัวฮอร์โมนเพศของเราลดลงนะฮะเช่นเดียวกันนะครับ บางทีไม่เลือดจางไม่พอนะครับฮอร์โมนเรา ต่ำลงนะครับเราปวดประจำเดือนไม่พอคนไข้จะเริ่มเหนื่อยเพลียเริ่มเหนื่อยเพลียสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นสาวนะฮะเราก็สามารถทำนั้นนู่นนั่นนี่ได้อยู่แต่ว่าถ้าตัวเองจะรู้นะครับว่าเราค่อนข้างจะเหนื่อยง่ายเพลียเหนื่อยง่ายนะครับไม่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะครับเวลาที่เราเมนมา ประจำเดือนมามันก็เลยปวดแบบนี้นะครับเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้จะแก้อย่างไรนะฮะเราก็ได้แต่ว่าพอรอบเดือนมาเสร็จปุ๊บเราก็ทานยาแก้ปวดนะประคองการไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าผู้หญิงทุกท่านนะครับอยากให้ปัญหานี้มันหมดไปให้เรากลับมาแข็งแรงไม่ต้องเป็นภาระในแต่ละรอบเดือนนะครับมันความมั่นใจของเราก็จะกลับมานะครับการที่นะครับเรามีเลือดจางนะเลือดจางนะครับ มันก็ทำให้ตัวฮอร์โมนของผู้หญิงของเรานั้นลดต่ำลงนะครับ หลายท่านเลยนะครับที่เรามีเลือดจางแล้วก็ไขมันค่อนข้างจะปิ่มสูงหรือสูงนะฮะสูงหรือปิ่มสูงนะครับ การที่เราเลือดจางเป็นทุนเดิมอยู่นะฮะแล้วก็ไขมันค่อนข้างปิ่มสูงปิ่มสูงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะฮะก็คือภูมิในร่างกายของเรานะครับมันจะทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาภูมิในร่างกายของเราจะเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมา ภูมิในร่างกายของเรามีหน้าที่กำที่ กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่ภูมิของเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมา ภูมิในร่างกายของเราจะทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะอวัยวะของเราเองขึ้นมาถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อของเรานะครับมันก็จะทำให้เราปวดเมื่อยตามร่างกายของเราหรือทำลายที่ผิวหนังนะครับผู้หญิงหลายท่านเลยนะครับที่บางทีก็อาจจะมีปัญหาสิวเยอะ มากๆเลยนะครับมัน ไม่รู้จะแก้อย่างไรนะครับหรือบางทีก็เป็นผื่นคันเป็นตุ่มขึ้นมาอันนี้คือเกิดการอักเสบเกิดจากการที่ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายตัว ตัวผิวหนังของเรานะครับเวลาที่เกิดการอักเสบในร่างกายของเราไม่ได้เกิดที่กล้ามเนื้อข้อต่อมันเกิดทุกอวัยวะภายในของเรานะฮะมันจะทำให้ตัวมดลูกของเราของผู้หญิงของเรานะครับมันอักเสบด้วยเช่นเดียวกันนะตัวมดลูกของเราก็จะอักเสบเช่นเดียวกันนะก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามาจากปริมาณความเข้มเลือดของเราค่อนข้างจะเลือดของเราจางหรือความเข้มของเลือดในเลือดของเราเริ่มต่ำนะแต่ว่าไขมันอาจจะ ปริ่มออกไปทางสูงหรือสูงในบางคนในในบางท่านนะครับนะฮะ มันก็เลยทำให้ตัวฮอร์โมนเราลดลงนะครับแล้วก็ตัวทำให้ตัว มดลูกของเราอักเสบนะครับเวลาที่ร่างกายเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับเราจะสังเกตดูนะครับว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับเพราะว่า ตัวเองจะรู้ตัวนะเราจะเริ่ม เริ่ม ปากแห้งคอแห้งนะครับเริ่มดื่มน้ำเยอะ ปากแห้งคอแห้งเริ่มดื่มน้ำเยอะอยู่ที่อาการความรุนแรงของตัวอาการอักเสบในร่างกายของเรานะครับของเราก็จะ ดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำเข้าไปเพื่อซับความร้อนก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะครับหลายท่านเลยนะครับในวัยรุ่นหรือผู้หญิงของเรานะครับจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเบาหวานก็ไม่ได้เป็นแต่ถ้าไม่ฉี่บ่อยฉี่บ่อยๆนะครับเวลามีรอบเดือนมาก็ปวดประจำเดือนก็เกิดจากสาเหตุนี้แหละครับก็คือว่ามันเกิดการอักเสบภายในข้างในมีความร้อนเราก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำก็ดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะครับการฉี่บ่อยๆใน ในคุณผู้หญิงนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุแบบนี้คือเกิดการอักเสบภายในนะครับตัวพริกขิงข่าตะไคร้นะครับที่เคยทานเผ็ดได้มากๆนะครับทานเผ็ดสาวๆบางทีก็จะชอบอาหารที่มี เผ็ดร้อนนะฮะมีเช่นพวกพริกนะพวกเครื่องเทศร้อนนะมันซู่ซ่ามันให้รู้สึกว่ามันสดชื่นนะครับเผ็ดแล้วก็จะทานได้น้อยลงเราจะแสบปากจะร้อนในมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นะแล้วก็ พอนานเข้าการเสพนานเข้านะครับน้ำนะครับมันไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอมันจะเกิดการท้องผูกขึ้นมานะครับแล้ว บางท่านนะครับสาวๆบางท่านก็เป็นริดสีดวงริดสีดวงก็เกิดจากอะไรนะครับเกิดจากตัว ปลาย ลำไส้ใหญ่ของเรามันเกิดการเกิดการอักเสบขึ้นมาปลายทวารหนักเกิดการอักเสบขึ้นมาก็เกิดการอักเสบทั่วในร่างกายของเราแล้วน้ำนะครับมันไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่พอพอถ่ายอุจจาระมันก็แข็งมันก็ยากนะครับมันก็เลยทำให้เกิดท้องผูกเป็นริดสีดวงตามมานะครับพวกผิวของคุณผู้หญิงของเราก็จะแห้งค่อนข้างจะแห้งตามบางทีก็จะแห้งบางทีเครื่องสำอางดีๆมาทามาทาหน้าทาตัวของเราก็ไม่ติดบางทีเหมือนชโลมครีมก็ยังเอาไม่อยู่นะครับก็เกิดจากสาเหตุนี้เองก็คือว่า <clears throat> มันมีการอักเสบภายในร่างกายของเราแต่ว่าเราไม่ทราบเรารู้แต่ว่าอาการพวกนี้มันตามมานะครับเวลามีประจำเดือนมันก็ปวดประจำเดือนขึ้นมานะครับแล้วปัจจัยอะไรล่ะ ปัจจัยอะไรล่ะ เป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งให้มันเกิดการอักเสบภายในร่างกายของเรานะก็คืออาหารแสลงนั่นเองนะครับหลายท่านที่มาฟังไลฟ์ของ Mor-A ก็พบว่าไม่ค่อยอยากจะฟังต่อหรอกนะฮะคุณหมอน่ะชอบให้งดแต่อาหารที่หนูชอบดิฉันชอบเลยนะครับอย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้นะครับพวกผลไม้ดองพวกอาหารทะเลพวกเครื่องในพวกไข่เป็นต้นนะครับโดยเฉพาะตำมั่วตำซั่วอะไรเงี้ยนะฮะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยอาหารแสลงทั้งนั้นเลยนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าตัวอาหารแสลงเองนะครับมันไม่ได้แสลงกับยาไทยไม่ได้แสลงกับ การรักษาแบบนี้นะครับแต่อาหารแสลงนั้นเป็นกฎธรรมชาติซึ่งเราจะทราบไม่ทราบก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่เราทานเข้าไปทานยิ่งทานเป็นประจำประจำสม่ำเสมอเข้าไปนะครับมันก็จะเร่งให้ร่างกายเราอักเสบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับมันก็เลยโรคของเราก็จะกำเริบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะเราก็กลัวแต่ว่าเราก็ไม่ทราบแต่ว่าพฤติกรรมการอยู่การกินของเราเราก็ไม่เคยปรับเปลี่ยนเราก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับจะบอกว่า ไปโทษคุณผู้หญิงเองนะครับมันจะได้ไหมนะครับจริงๆคุณผู้หญิงเองก็จะทราบแต่ว่าเรามันไม่มีใครมานั่งบอกเรานะครับว่า อาหารเหล่านี้นะครับที่เรากินทุกวันทุกวันอยู่นะครับมันส่งผลกับเสียกับร่างกายเราขนาดไหนครับ นะฮะ นอกจากตัว อาหารแสลงแล้วนะครับนะฮะที่เราคุณผู้หญิงของเราทานเข้าไปแล้วนะฮะอาหารแสลงในรูปแบบหนึ่งก็คือมาในมาในลักษณะของทางอ้อมนะครับสำหรับท่านใดคุณผู้หญิงท่านใดนะครับที่แต่งงานแล้วมีสามีนะครับในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันก็เป็นเรื่องปกติโดยทั่วไปนะก็จะให้คุณผู้หญิงของเรานะครับคุมกำเนิดอาจจะใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดหรือใช้ ยาฉีดนะก็ อยู่ที่แต่ละท่านนะครับนะฮะส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชายก็มักจะไม่ได้สวมถุงยางอนามัยครับเวลาที่นอนด้วยกันนะครับตัวน้ำเชื้อตัวอสุจิก็จะเข้าสู่ร่างกายของผู้หญิงของเราทางทางช่องคลอดนะฮะพอหลังเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราก็จะดูดซับตัวน้ำเชื้ออสุจินะครับนะเข้าไปในร่างกายของผู้หญิงของเราแล้วก็ได้รับฮอร์โมนเพศชายตรงนั้นนะครับแต่ ถ้าเมื่อไหร่นะครับนะ อาหารการกินของแฟนของเรานะครับอาหารการกินของแฟนของเรา ทานเข้าไปนะครับหลายท่านอาจจะดื่มด้วยแล้วก็ชอบทานอาหารแสลงเป็นประจำด้วยนะครับอาหารที่สามีแฟนของเรานั้นทานเข้าไปมันก็จะทำให้เอาไปผลิตเป็นเป็นน้ำเชื่อมเป็นอสุจินะครับเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ก็หลั่งเข้าช่องคลอดของผู้หญิงของเราผู้หญิงของเราก็รับเข้าไปเต็มๆนะครับของผู้หญิงของเรานะครับก็จะรับอาหารแสลงสองทางก็คือจากที่เราทานเข้าไปเองนะครับแล้วก็ทานตัว ได้รับจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็เป็นประการหนึ่งที่ไปตัวเร่งให้ตัวมดลูกของเราอักเสบมากขึ้นให้ร่างกายเราอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะครับประการที่สองนะก็คือในเรื่องของ แบคทีเรียและไวรัสนะฮะการที่ร่างกายของเราภูมิในร่างกายของเรานะครับทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาเขาเรียกว่าภูมิเพี้ยนหรือร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์หรือ เอส แอล อี เป็นโรคภูมิเพี้ยนขึ้นมา ภาวะนี้นะครับเป็นภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังที่เราส่วนใหญ่เราก็จะทราบตัวแต่สังเกตจากตัวเองแต่ว่าในทาง ห้องปฏิบัติการนะครับถ้าไม่ได้เป็นมากจริงๆอาการชัดเจนจริงๆก็จะตรวจไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าตัวเราเองสังเกตแล้วสังเกตเองแล้วก็จะทราบเป็นแบบนั้นว่าเออเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมัน ไม่สบายตัวแล้วก็เหมือนจะเป็นไข้ต่ำๆตลอดเวลาเลยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับตัว ทางนักวิทยาศาสตร์นะครับก็พบว่าตัวโรครูมาตอยด์ เอส แอล อี หรือโรคแพ้กลุ่มแพ้ภูมิตัวเองนะครับมันมีสาเหตุมาจากอะไร มาจากตัวได้การที่ร่างกายของเรารับได้รับเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนะเข้ามาในร่างกายของเราตัวแบคทีเรียและไวรัสที่เข้ามาในร่างกายของเราก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาในร่างกายของเราสารพิษเหล่านั้นนะครับก็จะไปกระตุ้นให้ภูมิในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นยิ่ง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับมีการระบาดของไวรัสทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยบางท่านก็จะติดไวรัสเองบางท่านก็จะได้รับไวรัสทางอ้อมสามครั้งสี่ครั้งนะเป็นเรื่องของทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็เป็นปกตินะแต่ว่าพอเราได้รับเข้าไปแล้วนะครับร่างกายของเรานะฮะ ส่วนที่ดีก็มีนะส่วนที่ตัวไวรัสแบคทีเรียก็สร้างขึ้นมา เป็นสารพิษนะครับในร่างกายของเราเขาก็จะไปกระตุ้นภูมิของเราทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นหลายท่านเลยนะครับก็พบว่า อพอได้รับติดเชื้อไวรัสหรือรับไวรัสทางอ้อมทางการแพทย์มานะมันจะทำให้รู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนแอลงนะครับหรือเราไม่เคยปวดประจำเดือนนะครับก็เริ่มปวดมากขึ้นหรือบางท่านนะครับอาจจะเลยไปถึงการเป็น มดลูกโตก็มีเนื้องอกมดลูกซิสต์รังไข่เนี่ยอันนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรทุนเดิมของเรานะครับเรามีภาวะไขมันสูงเลือดจางนะครับมีภาวะภูมิเพี้ยนอยู่แล้วมันก็เลยเป็นแบบนั้นเลยทำให้เรา มีปัญหาสุขภาพตามมาเยอะแยะเลยนะครับรวมถึงตัวเรื่องของการปวดประจำเดือนของเรานะครับนะฮะ พอถึงตรงนี้นะครับพอถึงตรงนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะที่จะทำให้ ตัวอาการปวดประจำเดือนของเรานั้นหายไวขึ้นโดยที่ เวลาที่มันหายแล้วนะครับเราก็จะมีผิวพรรณที่สวยหน้าตาเบิกบานดีความเข้มเลือดของเราก็ดีขึ้นนะฮะสิ่งที่ทุกท่านต้องทำนะครับก็คือในเรื่องของนะครับที่มาของโรคอย่างที่บอกมาว่าไขมันสูงเลือดจางหายแสดงเป็นตัวเร่งนะครับ มันเมื่อไหร่นะครับที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะเรื่องของเฉพาะโรคมันเกิดจากปากของเรานะโดยสรุปก็คือโรคมันจะเกิดจากปากของเรานี่แหละครับตราบใดที่เรารู้ต้นเหตุของมันก็คือปากของเราเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนที่ปากของเรามันอาจจะขัดใจบ้างผมเข้าใจนะครับผมเข้าใจว่าอยู่กับน้องๆผู้หญิงนะครับแล้วผมเองก็มีครอบครัวมีคุณหมอหนิงเหมือนกันนะครับในเรื่องนี้เข้าใจนะมันอาจจะขัดใจหลายๆท่านแต่ว่ามันดีต่อสุขภาพของเราถ้าท่านใดที่ รู้สึกว่าทานเยอะๆอยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆเบาบางลงค่อยๆลดลงลงนะครับนะฮะ ตัวการสำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเรานะครับโดยที่หนึ่งนะครับเรารู้ว่านะเมื่อไหร่ที่เลือดเราจางลงแล้วความฮอร์โมนของเราก็ลดลดต่ำลงนะฮอร์โมนของเราก็ลดลงตามไปด้วยการที่เราฮอร์โมนของเราจะเพิ่มขึ้นได้ก็คือเราความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นนะครับ จะต้องทำให้ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามนะการที่เราจะทำให้ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นตามทำอย่างไรก็คือเราก็ต้องไปรู้นะครับว่า นะ การผลิตเม็ดเลือดของเราในร่างกายของเราภูมิต้านทานนะกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะมันมาจากไหนนะครับนะฮะร่างกายของเราก็จะเอาอาหารนะครับที่กลุ่มเป็นกลุ่มโปรตีนกับกลุ่มวิตามินนะโปรตีนที่ ไม่แสลงและปลอดภัยเลยก็คืออะไรบ้างครับก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะจะสังเกตไหมครับว่านะครับ โปรตีนเนี่ยที่ที่ให้ทานมันมีเท่านี้แหละครับนอกนั้นมันแสลงหมดเลยนะฮะแสลงก็คือไปเรื่องการอักเสบในร่างกายของเราหมดเลยนะที่ทานได้ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาว ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจำสัดส่วนดีๆนะครับก็คือ หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไหนที่ทานเต้าหู้หลอดสีขาวก็ทาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผัก ผักที่ทานได้ก็คือ ผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับนะผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีคะน้าก็คะน้าต้นใหญ่กวางตุ้งก็ก็เป็นกวางตุ้งต้นใหญ่นะครับ นะผักที่ทานได้ก็มีประมาณนี้นะฮะอันอื่นก็ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ค่อนข้างจะนะอย่างอื่นมันจะทานแล้วมันจะทำให้เราเรื่องการอักเสบนะครับ ผักทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะการที่เราทานโปรตีนในสัดส่วนแบบนี้นะครับพอทานโปรตีนเข้าไปปุ๊บร่างกายก็ย่อยเป็นกรดอะมิโนนะครับผักที่เราทานเข้าไปนะครับก็เป็นแหล่งให้วิตามินหรือ cofactor เมื่อไหร่ที่กรดอะมิโนรวมกับตัว cofactor นะก็จะสร้างโดยใช้เอนไซม์ในร่างกายขบวนการสร้างสายโปรตีนในร่างกายของเรานะครับก็จะได้เป็นเม็ดเลือดเป็นกล้ามเนื้อนะครับเป็น ฮอร์โมนภูมิคุ้มกันต่างๆนะความเข้มเลือดของเราก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะการที่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นฮอร์โมนเพศของผู้หญิงของเราก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามเลยนะครับนะฮะแล้ว บางท่านนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดสูงนะครับนะค่อนข้างจะปิ่มสูงหรือสูงนะบางทีเราจะเห็นว่าเพื่อนของเราค่อนข้างจะอวบแล้วก็จะอ้วนนะครับมันทำให้ปัญหาสุขภาพเราตามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับการที่เรา หลายท่านนะครับผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้หญิงก็อยากจะ smart ก็อยากจะมั่นใจอยากสวยหุ่นดีนะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่รู้จะลดน้ำหนักอย่างไรนะครับ ถามบอกว่ายากไหมไม่ยากนะฮะใช้แนวทางของหมอที่ Mor-A ที่พาทำนี้แหละครับก็คือว่าเราก็เน้นแต่ทานแต่กับข้าวแต่ข้าวล่ะคุณหมอแป้งน้ำตาลนะครับเราก็ควรทานน้อยๆ ถ้าเป็นคนไข้ผมนะครับผมก็จะแนะนำให้คนไข้ทานข้าวขาวสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวขาวสองช้อนโต๊ะเอ่อสองเอ่อ ข้าวขาวสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับที่เหลือก็ทานแต่กับข้าวให้อิ่มเลยกับข้าวมาจากโปรตีนกับผักทานให้มันอิ่มเลยนะครับแล้วก็หมุนเวียนเมนูเอานะครับ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะนะครับในทางชีวเคมีในร่างกายของเราเมื่อไหร่ที่เราลดแป้งน้ำตาลลงนะครับลำดับการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรานะเรา เมื่อไหร่ที่เราลดแป้งพลังงานรูปแรกนะครับก็คือตัวแป้งน้ำตาลนะเป็นพลังงานรูปแรกที่ร่างกายของเราเอามาใช้เป็นพลังงานเผาผลาญเป็นพลังงานรูปที่สองคือโปรตีนรูปสามที่ไขมันนะ โปรตีนก็คืออาหารที่เราทานเข้าไปนะครับรวมถึงกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นโครงสร้างของเราเป็นโปรตีนนะครับ ก็ไขมันก็ไขมันที่อาหารที่เราทานเข้าไปแล้วก็ที่อยู่แทรกตามร่างกายของเราที่เป็นอุปสรรคนะจะใต้อยู่ใต้ผิวหนังอยู่ที่หน้าท้องในตับนะทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับการที่เราการที่ผมให้ทานข้าวแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับร่างกายของเราก็จะขาดตัวขาดค่อนข้างจะขาดนะตัวแป้งน้ำตาลนะครับร่างกายของเราก็จะมองหาพลังงานสำรองรูปสองก็คือโปรตีนโปรตีนอย่างที่บอกไปแล้วมันก็คือตัวกล้ามเนื้อข้อต่อระบบเลือดภูมิคุ้มกันของเรานะครับร่างกายของเราก็จะสงวนไว้ก่อนพลังงานรูปที่สองร่างกายของเราก็จะข้ามมาเอาตัวไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานะครับมาใช้เป็นพลังงานนะอย่างเช่นอยู่ใต้ผิวหนังอยู่ตามกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยในร่างกายของเรานะครับโดยรวมถึงในหลอดเลือดที่มันมีปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็ไขมันสูงๆที่เป็นเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ภูมิในร่างกายของเรานะครับไขมันในร่างกายของเราที่เป็นส่วนเกินก็ค่อยจะถูกเผาผลาญดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานแทนนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะทำให้เราเร็วขึ้นในการเผาผลาญเร่งการเผาผลาญพลังงานก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เท่าที่เราไหวก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับน้ำหนักเราก็จะลดลงไขมันในตัวเราก็จะเริ่มลดลงนะครับถ้าท่านใดที่ อยากจะให้หุ่นสวยนะอาจจะมีหน้าอกมีสะโพกมีอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องใช้การ weight training หรือการยกน้ำหนักช่วยนะครับเดี๋ยวนี้ใน YouTube เองนะครับมีสอนตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เข้าไปดูได้ลดแป้งน้ำตาลลงแล้วออกกำลังกายนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหารสัดส่วนที่บอกไปก็คือโปรตีนเราทาน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผักก็คือเราทาน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแนวทางของ Mor-A ไม่ได้เน้นให้คนไข้ทานผักนะผักไม่ได้เน้นให้ทานผักแต่ว่าทานกับข้าวเป็นหลักหิวกินหยุดไม่อดนะครับส่วนตัวอาหารแสลงนะครับถ้าใครอยากรู้ละเอียดนะครับว่าตัวอาหารแสลงเองอยู่ มันมีอะไรบ้างนะนอกเหนือจากที่คุณหมอบอกมันก็แสลงหมดละแล้วมีอะไรบ้างอ่ะหนูชอบกินประจำทุกวันเลยนะครับก็เข้าไปดูใน อี พี ที่สองร้อยสิบเอ็ดนะสองหนึ่งหนึ่งนะฮะสี่ทำสี่ข้อนี้โรคระบบภายในผู้หญิงหายไวแน่นอนไปดูใน อี พี ย้อนเข้าไปดูใน อี พี นั้นนะครับ ผมจะพูดไว้อย่างละเอียดเลยนะครับแต่ว่า เมนูหลักๆนะครับอย่างเช่นพวกส้มตำปูปลาร้านะใส่ปูดองหอยดองนะใส่พวกหน่อไม้พวกขนมจีนนะครับพวกอะไรที่เป็นของดองค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนั้นคือแสลงแน่นอนนะครับท่านใดที่ชอบทานส้มตำนะฮะก็ ผมแนะนำให้ใช้ต้นทานส้มตำไทยเอานะครับแล้วก็ใส่พริกนะฮะใส่พริกใส่พริกใส่มะนาวนะครับแล้วก็ใส่อาจจะถั่วลิสงอาจจะใส่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ซูคราโลสก็ได้เราไม่อยากทาน น้ำตาลเยอะๆนะครับก็ทานได้นะเราทานอย่างเช่นทานกับปลาเผา ทานกับพวก หมูย่างนะฮะพวกปลาพวกต้มยำพวกอะไรได้หมดเลยนะครับนะฮะถามบอกว่ามันยากไหมนะครับการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของปวดประจำเดือนของเราให้มันหายขาดแล้วเรามีผิวพรรณดีไปด้วยแข็งแรงไปด้วยแล้วเป็นการป้องกันที่ เรา ไม่ต้องไปเจอปัญหาระบบ ต่อไประบบที่ยากต่อไปของผู้หญิงก็คืออย่างเช่นมดลูกหย่อนมดลูกโต นะครับเนื้องอกมดลูกนะครับหลายท่านเลยนะครับที่ ยังไม่มีลูกเลยแต่งงานกันแล้วนะครับนะเจอเนื้องอกมดลูกมดลูกโตเจอเนื้องอกมดลูกหมอคุณหมอจะผ่าตัดทำไงเดี๋ยวคุณหมอนะครับลูกก็ยังไม่มีเอายกของมดลูกไปแล้วนะครับมันก็จะ หมด หมดโอกาสที่จะมีลูกเลยนะครับผมหมอก็เจอนะครับเป็นคนไข้กลุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะครับที่หมอดูแลอยู่นะหมอเลย ค่อนข้างจะมีประสบการณ์เชี่ยวชาญชำนาญนะครับในการดูแลระบบภายในของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับถามบอกยากไหมไม่ยากนะฮะไม่ยากแต่ว่ามันยากที่เราต้องต่อสู้กับกิเลสของตัวตัวเรานะครับเราต้อง ปรับเปลี่ยนกันอยู่กันกินใหม่นะครับเราแค่ปวดประจำเดือนธรรมดานะครับมันก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ปรับเปลี่ยนอาหารการกินเราใหม่นะครับอะไรที่มันแสลงเราก็อย่าไปกินนะฮะ นะครับบางทีเราอาจจะมีบ้างคุณหมอมีบ้างได้ไหมนะครับถึงเรายังขนาดนั้นนะฮะนะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเอานะฮะแต่ว่าโอเคละบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราค่อยๆทำไปก็ค่อยทำไปนะครับหันมากินกับข้าวเพิ่มขึ้นนะครับกับข้าวกับผักที่เป็นข้าวกับผักเพิ่มขึ้นลดแป้งน้ำตาลลงอะไรที่มันแสลงน้ำหนักเราก็หลีกเลี่ยงเอานะครับพวกเครื่องดื่มที่ผมจะเจอก็คือสาวๆยุคนี้เนาะก็มีทั้งพวกชาเย็นกาแฟเย็นนมเย็นอะไรต่างๆนะพวกนี้มีนมเนยมีนมมีครีมมีน้ำตาลนะครับพวกนี้เป็นอาหารแสลงทั้งนั้นเลยนะให้แป้งน้ำตาลค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับแล้วก็บางท่านที่ผมเจอคือรูปร่างดูดีนะครับรูปร่างดูดีนะครับน่าจะสุขภาพดีแต่มีปัญหาระบบภายในค่อนข้างจะเยอะเลยถามว่ามันมาจากไหนนะครับ มันก็มาจากพฤติกรรมการกินของเราการใช้ชีวิตของเรานี่แหละครับนะถ้าเป็นสาวๆอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นสาวๆนะครับเราก็พฤติกรรมชอบแบบนี้นะสามีแล้วก็ชอบคล้ายๆกันหรือยิ่งมีสามีของเราดื่มด้วยนะครับโอกาสที่เราจะมีปัญหาระบบภายในของคุณผู้หญิงนะครับมันจะสูงมากกว่านะครับพอทำไปทำมาแล้วก็ผู้หญิงเราทุกท่านนะครับก็กลัวกลัวเราเป็นมะเร็งไหมเป็นนั่นเป็นนี่ไหมนะครับในระยะยาวนะฮะเมื่อใดที่มาเจอคลิป Mor-A แพทย์แผนไทยแล้วนะครับท่านเองนะไม่ต้องไปกังวลนะไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าเราเองมาช่วยกันปรับปรับพฤติกรรมการอยู่การกินการใช้ชีวิตของเราจะดีกว่าแล้วปัญหาต่างๆที่เราเกิดขึ้นนะครับมันจะง่ายมันจะหายไปนะครับมันไม่ได้ยากทุกอย่างมันมีทางออกของมันแต่ว่าเราจะเปิดใจยอมรับมันสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะเป็นสิ่งวิทยาศาสตร์หรือเปล่าแต่ท่านบอกว่า หลายๆคุณหมอไม่เห็นจะพูดอาหารแสลงเลยใช่นะครับอยู่ที่ว่า มีประสบการณ์ที่จะดูแลคนไข้นะที่ควบคุมอาหารแสลงดูแลรักษาแล้วคนไข้ดีขึ้นขนาดไหนยังไงนะครับอันเนี้ยถ้าเรา ไม่ได้อยู่กับคนไข้จริงนะครับไม่ได้เข้มงวดกับคนไข้จริงแล้วเมื่อไหร่ที่เราเข้มงวดคนไข้เรื่องอาหารแสลงแล้วคนไข้ก็ดีขึ้นดีขึ้นเมื่อไหร่ที่กินของแสลงแล้วอาการเขาแย่ลงอันเนี้ยเราถึงจะทราบกันนะครับหลายท่านมาฟังก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่โอ้อาหารแสลงเป็นคำใหม่นะครับนะแต่ว่า หลายท่านที่มาเล่าให้ผมฟังนะว่า สิ่งที่คุณหมอพูดมามันเป็นจริงเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่หนูชอบทานแล้วหนูก็งด สิ่งที่คุณหมอบอกแล้วก็มาทำตามที่คุณหมอบอกมันก็ดีขึ้นดีขึ้นจริงๆคุณหมอนะครับแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับมันต้องต้องต่อสู้กับตัวเองเยอะๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับที่ อยากจะรักษานะครับอยากจะรักษารู้สึกว่าการปรับอาหารการกินนะครับก็เริ่มทำได้ดีแล้วแต่ว่าการอักเสบภายในเรื้อรังนะครับมันก็ยังไม่หายยังมีปวดอยู่อะไรตลอดนะครับ นะฮะผมเองนะครับก็มียาแผนโบราณเป็นตำรับยาแผนโบราณชุดใหญ่เลยนะฮะชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุลในร่างกายยาชุดปรับสมดุลก็คือเป็นชุดที่เอาไปลดการไปหยุดการอักเสบไปหยุดการอักเสบภายในร่างกายของเราตัวผลิตการอักเสบภายในร่างกายของเราจะหยุดลงนะครับการอักเสบของมดลูกรวมถึงอวัยวะต่างๆภายในของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามพวกผื่นคันการปวดตามข้อปวดหลังบางทีเป็นที่ตาก็มีนะแกหลอดเลือดตาอักเสบก็มีนะครับหลายท่านที่มันควบคู่กันมาบางทีก็ผมร่วงนะผมร่วงก็เป็นอาการหนึ่งที่เกิดจากที่หนังศีรษะของเราเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ นะฮะเราก็จะใช้ยาแผนโบราณเข้าไปนะครับยาชุดแรกเป็นยาชุดปรับสมดุลหลังจากนั้นหลังจากสี่สิบวันแล้วก็จะใช้ยาชุดฟื้นฟูฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับร่างกายผิวพรรณของเราก็จะดีขึ้นประกอบกับที่เราปรับอาหารการกินอย่างที่ผมพูดให้พูดเล่าให้ฟังนะครับว่าเราปรับการกินความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นนะครับ พอเมื่อไหร่ที่เลือดของเราเข้มขึ้นขึ้นนะครับตัวฮอร์โมนของเราก็จะเริ่มดีขึ้นตามเวลาที่ ถึงรอบเดือนมานะครับเราการปวดประจำเดือนของเราก็จะค่อยลดลงลดลงจนเป็นปกติหน้าตาผิวพรรณแล้วก็จะดีแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าผู้หญิงทุกคนกลัวนะกลัวก็คือในเรื่องของการปวดเรื่องของเนื้องอกมดลูกโตเนื้องอกมดลูกซิสต์รังไข่อะไรต่างๆนะครับตรงนั้นมันจะจบไปเลยนะครับนะไม่ต้องกังวลนะมันมีทางออกทางรักษาอยู่นะครับเพียงแต่เราจะเปิดใจไหมแค่นั้นเองนะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้นะก็คงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม มาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่ในประเทศไทยเองนะครับสปป.ลาวรวมถึงทางอเมริกาทางยุโรปยุโรปก็หลายประเทศนะครับที่เป็น ติดต่อเข้ามารักษานะครับ รวมถึงทางออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็เยอะนะครับรวมถึงประเทศอาเซียนของเรานะครับแล้วก็ จะท่านใดนะจะติดแต่สนใจจะรักษาก็ติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผม Mor-A แพทย์แผนไทยก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองแล้วก็ทีมงานนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ